ครับ รายการ เที่ยวระนองนะครับสี่ยกสิบดอก จัดโดยหนึ่งพัทลุงโบนัส นำเฮงครับ ไทเกอร์ สุขเสมอครับวันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดครับ ปีใหม่สวยมากๆ กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกชาวนกกรงหัวจุกทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันที่สนาม ระนองนะครับ บัตรส่งปัญหาจัดโดยหนึ่งพเนจรนะ โบนัสระนองนะครับ ไทเกอร์สุขเสมอครับนะ เรียกนกขึ้นนกขึ้นเอาครับ มาที่นกวันนี้จาก
ป้ามาส่งนกครับผม
จากสายลันหน้าเนี่ยน้องนิวจ้งมาโดยเฉพาะเลยวันนี้งานนี้
ส่งนกมาเดียว
ลงตัวได้มั้ง
นกไหม คนที่สอง
วันนี้กรรมการผู้ตัดสินกรรมการผู้ ชี้ขาด เป็นพีตีนะครับ ตีอินเตอร์ เขียนบัตรโดยจังปุ่ม
สองครับได้แค่สองนะดูเลยใช้คนละ สามสี่ครับพี่ได้ครับพี่ สี่ดอกครับพี่เลี้ยง ครับเดี๋ยวดูให้นะ เริ่มครับ หนึ่งแล้วก็หนึ่งครับพี่ดูนะ ครับผม สองได้แค่สองครับพี่ดูเลย สองดอกครับ ครับดูเลย สองคู่พี่เลี้ยง ไม่เอามือนะ
อีกจานหนึ่งเป็นปีไข่ภูเก็ตครับ ไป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 
สามดอกครับพี่เลี้ยง เรียกนะไม่เอาเรียกนะครับไม่เอาเลย เรียกนะครับหนึ่งได้แค่หนึ่งครับพี่ดูเลย หนึ่งนะครับ สองครับ สามครับดูเลย สี่ครับสี่ดอกพี่เลี้ยง หนึ่งบวกขันครับพี่เลี้ยง
ก็ยอดนกเข้ารวมทั้งหมดสี่สิบสองนกครับสี่สิบสองนก
อาจารย์ไข่ยังตุ้ม
ต้องผีเจเล่นนะครับ
ของพี่นกครับ
ปีนก
เสียนก
เสือนกโอน
ก็จะนกขึ้นนกขึ้นเราครับ จัดนกขึ้นนกขึ้นเรา
มึงถามผมใช่ ปื้มตามทีเนาะ สามเก้า สามแปด อ๋อยายไปกัน
ให้เวลานะครับให้เวลาสามขั้นนะครับ
เป็นผู้ตัดสินเด็ดขาดในกรณี
นะ
นกที่ผมดูแล้วกำกึ่ง
ให้เวลาเปิดมาสามขั้นนะครับ
ผมจะให้ถามลาย ลายจะมีบทบาทนะครับในการแข่งนี้พอน้องไทเกอร์วางท่านแบบนั้นนะครับถ้าผมมองว่าได้หรือไม่ได้หรือว่ากำกึ่งผมหันไปถามทันทีว่าน้องต้นได้ไหมน้องถ้าน้องต้นว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าน้องต้นว่าได้ก็คือปัดขึ้นทุกตัวได้ทิศถามกันนะครับ แต่ถ้าผมไม่ถามลาย ลายไม่มีทิศขานขึ้นมาทิศขาดอยู่ผม ได้เข้าใจกันนะครับทุกตัวครับได้ทิศขาวกัน นะครับ
ได้ครับ
น้องก่อนโยนน้องน้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าขึ้นหัวให้ให้กรรมการไปยืนที่ตัวนกก่อนว่าจับเจ้าตัวนี้ปั๊บถ้าเกิดว่าขึ้นหัวไปนี่ถ้าเกิดว่าขึ้นตัวซ้ายไปนี่แล้วแต่น้องจะกัน
ได้ครับ ได้ครับ
จับเหล็กก่อนยังไหมต่อเดี๋ยว
จับเหล็กก่อนวะมันจะไม่งงให้ไปยืนหน้านก
ครับ
สี่แปดสิบสองสิบหก
ตัวที่สามกล้องเบา โยนเลย
ตัวที่สามครับ
เบาตัวแรก
อันไหนโยนตรงนั้นเลยก็ได้เอา
เอาไหมเอาไหมเอา ไทเกอร์บอกเลยหัวไปไปทางไหน อ่า
ว่าไปโน่นนะว่าไปโน่น บอยไปนี้
แคบต้อยกับกวางนั้น หัวไปโน่นเลย
ขวามือ
เอาชาวลูกเกตครับตัวแรกเอาเพื่อนสมาชิกครับ ถึงเวลายกชิงแล้วนะครับนะ กันฟรีกับกันฟรี
เบาขอขยับนิดนึงนะน้อง
พร้อมครับ
ดีเลยเบา ไปครับ
มาเลยครับนั่น
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ครับ
ยกชิง ส่งมาแล้วครับ
ให้พี่ตู่
สามสี่โอ้ยสวยครับสวยครับสวยครับ
ไม่มีข้อแม้พี่ตู่
อ่า
ห้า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 
อ่าโดครับ อืมจากทีมคุณเพนครับ
ยังยังยัง วาง ยัง หนึ่งไปครับ เบอร์เลือกสวย สาม สาม
สามโลครับ ยกชิงจะเป็นขั้นสิบเอ็ดวีนะครับ ยกขัดสิบสองวีครับ
วาง ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
ยังไม่มีครับ ยังไม่มาครับ
ไม่กระเทศจำหน่ายบุญหมดเลยไม่เอาพี่ไม่เอา
ยังไม่มีครับ
แบบนี้น้องไม่ให้ใครเลยดูได้เลยครับเจ้าของ
ไม่มีครับ
ไม่เอาไม่เอาอาการบ่นผมไม่ให้ใคร ดีเลย ยังไม่ ขัดจริง ยังเจ้าของดูเลยยัง ยังครับเจ้าของ ยังครับ ผมไม่ได้ให้นะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ไปครับต่อไปครับ
เกี่ยวเหมือนกันพี่ ไปครับเดินล้องพี่นับสอง
ไปไปไปสองครับ
สาม
จากทีมลานนาครับ
สี่ครับ
สี่ดอกครับ
ห่วงหลังล้อง
หนึ่งครับ
พี่แลนะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลนะ ครับผีว่าเบิ้ล ดอกเดียวดอกเดียวพี่ สอง ครับ
สองครับ
สามคำสามคำสามคำยัง
สามคำครับ
ตรงกัน ยัง ไปครับ
มาเลยครับหนึ่ง
สองครับ
สองครับไป
สามครับ
สามครับ
สามไม่เบิ้ลพี่ไม่เบิ้ล
ไปครับ
และพี่แลก่อนอาการจ้างน้ำผีให้ไหมได้ ไปครับต้องไปครับตามน้องต้นตัวกัน ได้ได้ได้ สาม
สามครับ
สามกรรมการเห็นตรงกันที่สาม
สามดอกครับ
ยัง
มาเลยครับหนึ่ง
ไปครับ
จากไกลลานาอีกหนึ่งดอกครับ
สาม
สาม
สาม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 
สามดอกครับ
ได้ครับ ไม่มีข้อแม้พี่
เบิ้ลช่วยกับ
ไม่มีข้อแม้พี่เอาเลย
คุณเป็นนครกับประตู นคร
ยังชุดเดียว สามไม่มีข้อแม้
สี่กับ สองคู่ครับไป
ผมเป็นสี่ เยี่ยมพี่ไข่ ยัง ยังครับ พี่ดูนะคำหน้าพี่ไข่กับพื้นับหนึ่งพี่ เรียฉายอันนี้ฉายอันนี้ซ้ำพี่
สามครับ
ซ้ำครับซ้ำ
สามดอกครับ
จุดเดียว ไม่มีข้อแม้พี่ตู
โอ้ยเบิ้ลช่วยครับ
อันนี้ไม่เบิ้ลอันนี้ไม่เบิ้ลพี่ตู
ไปครับอันนี้กล้องตรวจเชื่อมครับ สี่
สี่
ห้า หกเร็วหกเร็ว
เร็วผมเป็นห้าพี่
หก ไป ห้าดอกครับห้าดอกก็สองตัวเร็วกล้องทีม คุณเป็น
ไปครับ สองครับ สามครับ
สามครับ
สามครับน้องโบขออนุญาต มีขันลองหนึ่งขันนะ ขออนุญาตนะครับถ้าเดินเดินเลยถ้าเดินเดินเลยนะครับ ขันลอง ขันลองอยู่นะครับ ตรงมันต่ำผมขอขยับให้เห็นปากนกหน่อยนะ เดินเต็มเต็มอยู่นะเจ้าของ ดีเลย
ดูนะครับดูนะครับตรงเชือกนะ
จริง พี่เลนะคำหลังไม่สุด ครับ
สองครับ
สาม
สามดอกครับ
ชุดแรกไม่ใช่ชุดหลังใช่เอาที่ใช่กันน้อง หนึ่งขออนุญาตตามน้องครับน้ำหนึ่ง นับสองพี่เลี้ยว
สองครับ
พี่ไพ่ดูกัน
สาม
สาม สี่สี่ครับ
สี่ สี่ไป ต่อไปครับ
หนึ่ง พี่แลพี่ไพ่ สอง สามตอนเล่นพี่ไพ่สี่ สี่สี่สี่หลังนกหวีผมไม่ได้ให้พี่ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สามสาม
ไปสามดอกครับ
ก้อนพี่นะขอบคุณเจ้าของนกน่ารักหมา ยัง หนึ่งไปครับ สามครับ
สามคำครับไป
สามคำสามครับ ก้อน พี่หนึ่งพอมาพี่พอมาผมไม่ได้ให้พี่ดูเลยนี่ผมบอกให้ซอกพี่
สอง
ทราบพี่
สาม ไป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 
สี่ สี่พี่
สี่ดอกครับเอาตอนนี้มาคนเดียวครับวัยรุ่นมาคนเดียว
ยัง
นกมีเบิ้ลนะครับ
ไปครับ หนึ่งเดียวน้องดูเลย สาม
สองสามครับไป
เบิ้ลสวย สามน้อง
สามดอกครับ
น้องวางหน้าหนึ่งเดียว โทษนะฟาสนะ
หนึ่งเดียวครับ
นับสองนับสองนกวางหน้า
สอง
เห็นชัดเลย
สาม
สาม
สี่
สามสามสาม
สามดอกครับสามดอก
นกมันวางหน้าไม่เบิ้ลได้น้องฟาส หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สามครับขออนุญาต
ไปครับจากภูเก็ตครับ
ยัง ยังนะผมไม่ได้ให้นะเจ้าของด้วยความเคารพ นะ นั่งสำนวน ไม่มีไม่มีไม่มี นั่งสำนวนนั่งสำนวนไม่เอา น้องนี่เดินหน่อยได้เปล่า ได้ครับได้ครับยังไม่วางยังไม่วางน้องบ่าวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่จะให้วางพี่ให้ให้เดินในชุดก่อนสิ ได้ครับนะหัวเราได้สบายใจ ยังยังยัง โอเคครับ อันลอง ได้
ขั้นลงลงเลยครับ
ได้พี่ มีห่วงเลยถ้าเป็นสองไฟสีด้วย ยางดีเลยพี่ วาง หนึ่ง
มาแล้วครับ
ยังไม่เบิ้ลนะพี่ชายด้วยความเคารพ นับต้องขาผี นับสามขาผีสาม
สามครับไปต่อไปกับลูกกาว ทีมตุงใหญ่ สามคอตุงใหญ่ครับ หนึ่งมาแล้ว
สอง สอง
สองแล้วครับ สองมาแล้วครับ สามครับ สี่เดียวสี่สี่ สี่ดอกกลับไป
ได้ครับ สองเอาคำที่ชัด
สองดอกกลับไป
สอนน้องรักอยู่ไม่ได้ให้ หนึ่ง นะ
มาเร็วมาเร็ว
นะน้องรู้หลอกเลย สอง ครับผม
สี่ดอกครับ ไปไปไปเบิ้ลช่วยกับ สามสี่
ไม่มีข้อแม่ไม่มีข้อแม่หนึ่ง
น่าจะเป็น
หก
น่าจะเป็นเฟนต้าครับตัวนี้
เจ็ดพันสามพี่แลก่อน สองสองคำแรกไม่ใช่คำสองใช่คำนี้ก็ไม่ใช่ร้องสี่ผมให้สอง คำนี้ก็ไม่ใช่ ร้องห้าผมให้สองพี่เอาที่ชัด หนึ่งสองไม่มีข้อแม่ไม่มีข้อแม่ สามยังไม่เบิร์น สี่ สี่
สี่ดอกครับไป
ได้ครับ
ส่งกลับไป
อันนี้ไม่เบิร์น สี่สี่สี่ครับ
เอาบักบักเอาเร็ว
ก้อนพี่ตูผมไม่ได้ให้ใช่
เร็ว
บัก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 
ยังพี่ตู
เพื่อไปเลยละบัก
ยัง
หนึ่งบัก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 
หนึ่งเดียวพี่
บักเออ
สองบัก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 
สองดอกกับไอ้ยา พลาดหนึ่งตัวแล้วครับพ่อทีมขึ้นแพทย์ลงหกนกครับ ไปมีเบิ้ลครับ
สาม อันนี้ไม่เบิ้ล
สี่
ไปครับห้าคำ
ห้าคำครับ
ยัง ไปครับ ออกถึงช่วยพี่ ไปครับเดินลองดีให้ชัดเลย สาม ตึงสามพี่ชาย ได้ได้ได้ หนึ่ง หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวพี่ดูนกเลยสองไม่เบิร์นยังไม่เบิร์นพี่ชายด้วยความเคารพ สามสาม ล่างไม่สุดถอยยาดไม่ทำได้เลยคำนั้นล่างไม่สุด ยังหนึ่งไปที่ นับหนึ่ง ยับหนึ่งเดียวกันเลย
สาม
ออมนกวิ่งกี่สาม
ไป
ได้ครับไปครับ
มันเลย
ก็ยังเนาะ
มัดกาตัวนัวก็โบนัสตัว
เลือกให้นะพี่สองคำมีทั้งใช่ไม่ใช่มันในคอ
สองคำครับ
ยัง พี่เลยนะ
โจ
ให้คำเลย โอเคสองพี่ สอง สามสี่สี่คำพี่
สี่คำกลับไป
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
มาแล้วครับ
ไม่เบิ้ลน้องโบนัส
มาพร้อมเฮลิคอปเตอร์
หนึ่งเดียวเลยไม่เบิ้ลน้องโบ ครับนับสองไม่เบิ้ลผมไม่ให้ผมไม่ให้ ยัง ยัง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 เจ้าของรายการผมก็ไม่ได้ให้ครับ เจ้าของรายการผมก็ไม่ให้หนึ่งหนึ่งเดียวครับเจ้าของรายการผมก็ไม่ให้หนึ่งเดียว
เดี๋ยวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อย่าตกหนึ่งนกนะ เราเราตกตัวไง
ไม่นับที่มันนับให้เลยตัวขากู ขากู
สี่รอบ
สี่สองตัว
สี่สองตกสองตัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่
จีนวดเดี๋ยว ตัวหน่อยตัว
สิบห้า หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้า หกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองครับ หนึ่ง สองสามสี่
สิบสามรางวัลนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามนี่เลขก้อนนะหลวง
ห้านแล้วกี่ตังอ่ะ
เลือกสองตัว เกินสองตัว
บางที่บางที่ห้านห้านแล้ว
นับนับ
เอาไม่นะ
กี่ตังพี่นึง
อ่า
หนึ่งสองสามสี่
บางที่เขาลงหลายตัวนอกเดินทางไง
อ่าไม่
สี่แล้วสี่แล้ว
เกินสองตัวนะ
อ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเกิน
ไม่แน่ถ้าไม่มีใครขานก็ห้าน
สาม
สองตัว
อ่าพี่นึงคิดให้ดูกี่ตังบางที่นอกเขาเดินทางไง
ในในไอ้นวลกินเต็มมันกี่ตัว
เกินสองตัว กินเต็ม
กินเต็มสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวก็มันสิบสามหลังวันใช่ไหมนก
เก้า
เลือกเก้าหลังวันคูณเจ็ดพัน ซึ่งก็นกนกกี่ตัวนกสิบเอ็ดตัวไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
มันสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวห้าสิบเอ็ด ห้า
ห้าพันเจ็ดอ่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
พี่ธง
ห้าพันแปดห้าพันเจ็ดร้อย
ห้าพันเจ็ด
เบา
ยี่สิบ
ห้าพันเจ็ดเอาซะ
เหลือห้าพันเจ็ดสี่ดอก จะเชยเต็มหรือจะหาร
ห้าพันเจ็ด
นกมันเกินมาสองตัว
ห้าพันเจ็ดร้อย
ถ้าไม่มีใครขานห้านนะพี่นะถ้าใครจะขานว่าผมเดินทางก็บอกมาเลยพี่เอาไว้ชัด
ห้าดอกของใครบ้างนี่
เหลือห้าพันเจ็ด
ห้าดอก
ห้าดอกจริงด้วย
ป่าได้เพนะ
ไม่ของใครมั้งของพี่ตูซอกมาได้กี่ตัวของใคร
ต้องไปดูต้องต้องเคยห้าดอกกันตัว
มีของใครที่
ที่บนนั้นไหม ตัวไหน ไอ ตัวนึง ไม่ไม่ไอ
ถ้วยไม่จริงนะนกอาดอก
โน่โบราณ
ไม่บอก ไม่ไม่เป็นไรด้วยไม่ต้อง ไอ้ไอ้ไอ้นี่พี่ตู้ อาดอกมันสามตัว
หูดับ
ถ้วยไม่จริงนะครับ
ห้าดอกสามตัวเอาอ๋อ
ไปให้พี่โตไปกันนั้น
เอาของพี่โต พี่โตที่ท่องที่ท่ามเลย เอาไป
อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อนกว่าชื่อคนครับ
ชื่อคนก่อน
ชื่อน้องตุ้งครับ
น้องธงบังธงภูเก็ต
ครับผม
อ่าวันนี้นกตัวนี้ได้หนึ่งหนึ่งชื่อ
ชื่ออักกอครับ
เจ้าหักคอยกคัดร้อง
ครับผม ยกยกกัดสองกันปั๊บครับ
สอง สี่หก
สี่หกครับ
อ่าแล้วก็ยกชิงหกดอกตัว
หกดอกครับสามกู้
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เออประวัติตัวนี้นกตัวนี้พอทราบไหม
อ่าปออักกอมาครับ
โอ้ ฝากติดตามเจ้าหักคอด้วยนะครับ
ครับผม
เออตัวนี้เป็นกำลังไอ้นกมาไอ้นกใหม่มาเอง
ครับผม
ตอนนี้ในบัตรไอ้บัตรเพลงเลย
ครับ
วันนี้ทางเพจหลวงปอก็ขอแสดงความยินดีกับ ไอ้เจ้าหักคอและพี่ธงบังธงด้วย
ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ครับผม
เอามอบถ้วยก่อนเดี๋ยวใครถาม ออกมา อ่าวันนี้นกที่ได้ที่สองที่สามชื่ออะไรครับพี่
เจ้าเวนดำ คุณแผนทีมครับ ของทวดเสริม
อ่า
นกใหม่เจ้าเบิ้ล
เจ้าเบิ้ลอ๋อตอนนี้ก็ฝาก
ครับ เจ้าเบิ้ล
ฝากไอ้เพจหลวงปอติดตามเจ้าอินดำของพี่รองตู่และเจ้าเบิ้ลของทวดเสริมไว้ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ทางเพจหลวงปอก็ขอแสดงความยินดีกับพี่รองตู่จากนครศรีธรรมราชที่มาช่วยในงานที่น้องไทเกอร์จัด อ่าวันนี้ด้วยต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านรองตู่ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้มีหลบต้องงั้นนะครับ